สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลานี้ในวันศุกร์สุดสัปดาห์นะคะก็จะเจอกับออนเป็นประจำค่ะในช่วงของ Most Variety นั่นเองที่จะพาคุณนะคะเข้าสู่โลกแห่งภาพยนตร์ค่ะที่มีทางด้านของวิทยาศาสตร์แล้วก็เทคโนโลยีต่างๆนะคะเข้ามาผนวกรวมกันแล้วก็สร้างความบันเทิงให้คุณผู้ชมได้ชมกันค่ะก่อนที่เราจะไปติดตามชมภาพยนตร์นะคะที่ออนจะแนะนำให้ไปดูหรือว่าเข้าฉายในโรงภาพยนตร์แล้วนะคะแล้วก็มาร่วมสนุกกันค่ะขอประกาศชื่อผู้โชคดีกันสักนิดหนึ่งนะคะสำหรับสัปดาห์ที่แล้วกับภาพยนตร์นะคะที่ต้องบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆเลยกับ Draft Day นั่นเองค่ะเป็นศึกคนชนคนที่ได้เควินคอสเนอร์เนี่ยนะคะเขาแสดงนำเอาไว้กับเจนนิเฟอร์การ์เนอร์ด้วยมีผู้โชคดีนะคะสองท่านเช่นเคยค่ะที่ได้รับบัตรชมภาพยนตร์รวมไปถึงกับบัตรโยนเบอร์ลิ่งนะคะนี่ก็คือคุณเพนซินีจากกรุงเทพมหานครและอีกท่านหนึ่งคุณปริมประภาจากสมุทรปราการแสดงความยินดีด้วยนะคะเอาละค่ะเข้าสู่ช่วงเวลาของ Most Variety กันดีกว่าค่ะ แล้วก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับคุณผู้ชม2ท่านนะคะติดตามรายการ Most News ของเราได้ทั้งสาระความบันเทิงแล้วก็ยังได้บัตรชมภาพยนตร์รวมไปถึงกับบัตรโยนโบลิ่งกลับไปบ้านฟรีๆกันอีกด้วยค่ะสำหรับภาพยนตร์นะคะในสัปดาห์นี้ต้องบอกเลยค่ะว่าเรื่องนี้ based on true story ก็คือจากเรื่องจริงที่ต้องย้อนกลับไปนะคะ
Well, I'd never been to the Highlands before.
หลายปี โขอยู่ค่ะคุณผู้ชมแล้วก็เป็นตำนานจริงๆนะคะสำหรับสะพานข้าม
Very romantic. You romantic? He's a wonderful man.
แม่น้ำแควถ้าเกิด ใครที่เคย
I've seen it.
เรียนรู้ประวัติศาสตร์หรือว่าอ่านหนังสือ
But he's a mess.
กันมาเย
I want to know what happened to Eric.
อะๆเนี่ยนะคะก็จะรู้ค่ะ ว่าสะพานเป็น
I don't believe in this code of silence that you have.
สะพานเชื่อมระหว่างไทยไปพม่าหรือว่าแต่ก่อนเขาเรียกว่าสยามนั่นเองนะคะไปพม่าแต่เป็นการสร้างรางรถไฟนะคะโดยคนญี่ปุ่นค่ะแล้วก็จับเฉลยศึกนะคะก็คือเป็นหนุ่มอังกฤษเนี่ย
War leaves a mark. When we surrendered, the Japs said we weren't men.
มาเป็นเฉลย ศึกเพื่อที่จะ มา ขนแล้วก็สร้างนะคะรางรถไฟเพื่อให้ไปถึง
We men would die of shame. You have no honor.
สุดท้ายเนี่ยแหละค่ะมันเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้น มานะคะเพราะ
You're here to help us.
ว่า คนที่เขายังมีชีวิต อยู่แล้วก็เป็นตำนานความแค้นนะคะที่ตอนนั้นเนี่ย
To help. Railway. If you help,
ถูกญี่ปุ่นจับเป็นเฉลยแล้วก็
you will have a good war.
ถูกทรมานนะคะจนเสียชีวิตความแค้น
But we said no.
นั้นค่ะก็เลยปะทุขึ้นแล้วก็เกิดมาเป็นภาพยนตร์เรื่องนี้นั่นเอง
We live to fight you.
The Railway Man ค่ะชื่อภาษาไทยคือแค้นสะพานข้ามแม่น้ำแคว
We live for revenge.
อย่างที่บอกไปนี่แหละค่ะว่ายุคสมัยก่อนนั้นนะคะ ญี่ปุ่นค่ะได้จับนะคะเฉลยศึกนะคะก็คือเป็นชาวอังกฤษ ชาวสกอตแลนด์เนี่ยนะคะที่เขาทำงานอยู่ที่สิงคโปร์
I'm afraid the museum is closed.
จับตัวมาแล้วก็มาเป็นเฉลย
I'm surprised you don't recognize me.
ในการที่จะสร้างรางรถไฟข้ามประเทศไทยไปพม่า จากนั้นนะ คะ
I am asking the questions, you answer.
ในการที่เป็น เฉลยเนี่ยไม่มีใครที่จะได้รับความสะดวกสบายแน่นอน
I did not expect you
ถูกทรมานบ้างนะคะจนกระทั่งเนี่ยเป็นกระดูกหรือร่างที่ไร้วิญญาณ
to be alive. What happened in that room?
ค่ะ แล้วก็หนุ่มคนนี้หรือว่านักแสดงนำนะคะที่ถ่ายทอดผ่านเรื่อง ราวภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะ
What did they do to you?
ก็คือโคลินเฟิร์สโคลินเฟิร์สนะคะก็มีภาพยนตร์มากมายเลย
A lot of men went through something you can't imagine.
อย่าง Bridget Jones Diary หรือว่าจะเป็น Love Actually ที่เขา
You have to let us just cope with it.
เล่น แนวแบบว่า ความรัก
My husband isn't coping.
กุ๊กกิ๊กใสๆมา แต่มาครั้งนี้ค่ะ เป็นภาพยนตร์ แนวดราม่าที่ก็ต้อง
I love him,
บอกว่าตีบทแตกจริงๆ
and I want him back.
แล้วก็ ถ่ายทอดออกมาให้เราเนี่ยได้เห็น
Please stand by him,
ถึงความเศร้า
whatever he does.
ความเสียใจแล้วก็ ความเจ็บปวดที่เขาได้ถูกทรมานในช่วงยุคนั้นนะคะ
I have to try.
แต่ว่ามัน ไม่จบเท่านั้นไงคะ
I have suffered much,
เมื่อเขาอยู่รอดแต่เพื่อน
but I know you have suffered too.
เขาตายไป เขาก็เลย กลับมา
And you mean everything to me.
ล้างแค้นให้กับเขา เพราะว่าเขาสืบทราบมาว่าญี่ปุ่นคนนี้ยังมี ชีวิตอยู่ที่เมืองไทย
Sometime the hating
แล้วก็การถ่ายทำเรื่องนี้ค่ะ ก็ เลยยกกองมาถ่ายทำที่เมืองไทยด้วยนะคะ
has to stop.
แล้วก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยได้เหมือนกับเล่าเรื่องราวผ่านกับภาพยนตร์เรื่องนี้ไปนะคะ โดยมีนิโคลคิดแมนสาวคนนี้เนี่ย มากบทบาท
Well, I'd never been to the Highlands before.
จริงๆ แล้วก็ความ สามารถเนี่ยนะคะได้รางวัลไป
It's very romantic.
หลายรางวัลเลยทีเดียวค่ะ
You romantic?
การันตีได้เลยนะคะว่าเขาจะ
He's a wonderful man.
ทำให้คุณผู้ชมเนี่ย น้ำตาซึมหรือว่าต้อง
I've seen it.
บอกเลยว่าอ่อนน้ำตาไหลเลยดีกว่าค่ะ
But he's a mess.
ใครอยากรู้
I want to know what happened to Eric.
ว่า ภาพยนตร์เรื่องนี้จะ ถ่ายทอดนะคะถึงความเป็นมาอย่างไรของรางรถไฟ
I don't believe in this code of silence that you have.
สะพานแม่น้ำแควที่ยังมีอยู่ในปัจจุบันที่กาญจนบุรีเนี่ยนะคะ
War means more.
ต้องเข้าไปดูกับ The Railway Man นั่นเองนะคะสำหรับแค้นสะพาน
This is the BBC. Allied forces in Singapore have surrendered to the Japanese.
ข้ามแม่น้ำแควค่ะเป็นภาพยนตร์เรื่องหนึ่งที่ต้องตบมือให้เลยทีเดียวนะคะเอาละค่ะ ใครอยากจะร่วมสนุกกับเราโดยการที่นำบัตรชมภาพยนตร์ฟรีๆนะคะในช่วงของ Most Variety ไปชมกัน ก็ตอบคำถามให้ถูกค่ะ ภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ The Railway Man แค้นสะพานข้ามแม่น้ำแควเขาถามว่า อิริกโลแม็กซ์ที่รับบทโดยคุณโคลินเฟิร์สเนี่ยนะคะ ประกอบอะไรขึ้นมาตอนที่เขาเนี่ยนะคะ ได้ถูกจับเป็นเชลย พิมพ์ MN1 ตอบว่าวิทยุรับส่งเพื่อใช้รับฟังข่าวสาร MN2 คือรถจักรไอน้ำค่ะ ถ้าเกิดรู้คำตอบแล้วได้เข้าไปดูภาพยนตร์ในช่วงเวลานั้นนะคะ ก็ส่งกันเข้ามาค่ะ ที่ 4689110 ครั้งละ 3 บาท MN1 ย้ำคือวิทยุรับส่งเพื่อใช้รับฟังข่าวสาร MN2 คือรถจักรไอน้ำค่ะ ตอบถูกไม่ถูกอย่างไรส่งมาเยอะๆค่ะ เพราะว่ายิ่งส่งมากยิ่งมีสิทธิ์มากนะคะ ใครที่เป็นผู้โชคดีก็จะได้รับบัตรชมภาพยนตร์ และก็บัตรโยนโบลิ่งจากรายการ Most News ไปค่ะ และช่วงเวลานี้นะคะ คงต้องขอขอบคุณค่ะสำหรับผู้สนับสนุนใจดี Major Cineplex นะคะ รวมไปถึงกับบัตรโยนโบลิ่งด้วยนะคะ ที่ให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ไปสนุกสนานและก็เพลิดเพลิน ความบันเทิงครบวงจรจริงๆ ติดตามชมรายการนะคะ Most News ของเรากับช่วง Most Variety แบบนี้ได้ทุกวันศุกร์ค่ะ จะนำภาพยนตร์ดีๆนะคะ ที่มีสาระและความบันเทิงมาให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ลุ้นกันตาม แล้วก็ได้ถ่ายทอดเรื่องราวผ่านหน้าจอแบบนี้ไป วันนี้หมดเวลาของออนแล้วค่ะ เจอกับออนได้ใหม่นะคะ ในสัปดาห์หน้าไปแล้ว สวัสดีค่ะ
คำถามประจำสัปดาห์ ภาพยนตร์เรื่อง The Railway Man แค้นสะพานข้ามแม่น้ำแคว อีริกโลแม็กได้ประกอบอะไรขึ้นมาตอนที่เป็นเชลย MN1 วิทยุรับส่งเพื่อใช้รับฟังข่าวสาร MN2 รถจักรไอน้ำ ส่งคำตอบผ่านทาง SMS เลือกคำตอบที่ถูกต้องโดยพิมพ์ MN1 หรือ MN2 ส่งมาได้ที่ 4689110 ครั้งละ 3 บาท ผู้ที่ตอบถูกจะได้รับรางวัลเป็นบัตรชมภาพยนตร์จาก Major Cineplex 2 ที่นั่ง และบัตรโยนโบว์ลิ่ง 2 ใบจำนวน 2 รางวัล